เป็นทางการอีกครั้งนะครับ ณัฐพงศ์ศรีศักดา แคนว่า4ก็ วันนี้ก็คง ต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าทักทายทุกคนก่อนแล้วกันทุกคนคงเดินทางกันมา จากหลายๆที่นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ขับรถเราก็คงโดยสารมา แต่ละคนเนี่ยใช้ประกันประเภทไหนกันบ้างครับประเภทหนึ่ง ใครใช้ป.1 บ้างครับ ใครใช้2บวกผมอ่านไป3ทีแล้ว ใครใช้3บวก ใครใช้1เดียวบ้างครับ ผมคนหนึ่งแล้วกัน1เดียว ประเภท3นะครับ
นู่นพรทิพย์มายกเลย
หลายคนอาจจะคิดว่าผมก็พยายามซื้อเวลาอยู่หรือเปล่า พี่หญิงสบายดีไหมครับ
เห็นหัวได้ยินเสียงหัวเราะแล้วนะอาจารย์นะ ยิ้มแล้วนะ
เดี๋ยวนี้วันนี้ผมมางานนี้ผมยิ้มง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ถ้าตามรูปนี้ รู้ไหมครับผมพูดเรื่องอะไร จะพูดเรื่องอะไรพอทราบไหมครับ2บวกซ่อมห้างหลายคนรู้ใช่ไหมครับ รู้ไหมครับว่า2บวกซ่อมห้างเรา มีกี่แผนครับ มีคนรู้นะครับ2แผน เห็นว่ารู้หลายคนแล้วผมน่าจะพอแล้วครับ2บวกซ่อมห้างนะครับซ่อมศูนย์ พอขึ้นมาแล้วก็ช็อตจริงๆเหมือนกัน ผมเก็ตเรื่องเนี้ยว่าจะพูดยังไงดีเอามาเล่าแบบไหนเนี่ย20 นาที แล้วก็ไป เคสใกล้ๆเคียงนี่คือเอาพอดีรูปนี้เข้ามาตูนไปถ่ายกับพี่เล็กเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่ายายมาทำไงก็หน้าเหมือนตูนทุกทีเลย ผมเก็ตวันเสาร์ที่แล้วนะครับตอนเริ่มทำไฟล์ว่าจะขึ้นยังไง ก็พอดีไปรับลูกชายเขาไปดูหนัง แล้วก็ซื้อถังป๊อปคอร์นมาละ400 กว่าบาท ผมไม่เคยกินมา10 กว่าปีตอนเด็กชอบกินมากเลย โตมาตั้งแต่กินเบียร์เป็นผมไม่เคยกินอีกเลย โค้กเหมือนกันเป๊ปซี่เหมือนกันใครเป็นของผมบ้างครับตอนเด็กชอบกินโค้กเป๊ปซี่มากตั้งแต่กินเบียร์เป็นไม่เคยเลย เลยรู้สึกว่า เรา มีในครอบครัวหนึ่งเนี่ย มีความหลากหลายแค่อาหารนะ แล้วเราตัวคนเดียวกันเนี่ยเมื่อวัยมันเปลี่ยนเราก็ชอบต่างกัน ใครเคยออกป้ายแดงมาประกันอันแรกคืออะไรครับป.1 ซ่อมห้าง แล้วเราก็ปรับแล้วก็เปลี่ยนผมมองเป็นเมนูอาหารแบบนี้ นะครับ เรามีความชอบที่หลากหลายนะครับ คนในครอบครัวเราคนรู้จักเราทีมงานเราลูกค้าเราเราเองก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งที่ซื้อประกันภัยเหมือนกันใช่ไหมครับ กลับมาเรื่องหลักก่อน หลายๆคนเพลินไปเรื่องนี้แล้วว่าประกันประกันประกัน ผมมีคำถามแล้วลองถามตัวเองดูว่า จริงๆเราซื้อประกันเพราะอะไร
คุ้มครอง
เรายอมเสียเงินซื้อนะครับเพราะอะไรครับเงินเหลือ
ไม่
ซื้อเพราะความเคยชิน หรือว่าซื้อเพราะความกังวล
กังวล
ซื้อเพราะความกลัว
กังวล
หลายคนผมก็เคยออกรถตอนนั้นออกมือสองมาเมื่อ10 กว่าปีแล้ว ผมไม่รู้ว่าประกันคืออะไรทำไมต้องซื้อมันถึงมีภาคบังคับเพราะเรื่องนี้มันซีเรียสมันจำเป็นพรบมันเกิดขึ้นมาตอนที่รถแก๊สนะครับ แล้วก็ เลยต้องบังคับ แต่เต็นท์เนี่ยถ้าไปบังคับผมซื้อผมไม่ซื้อนะตอนนั้นออกรถเต็นท์แล้วเขาบังคับให้ซื้อประเภท2ก็เลยต้องรู้ว่าอ๋อประกัน แล้วมันก็อยู่ในเกะแค่นั้นเองนะครับไม่เคยสนใจว่ามันต้องไปทำอะไร เราซื้อปัจจุบันเรามีความรู้มีการถ่ายทอดเราซื้อเพราะความกังวล เราซื้อเพราะเรื่องเล่าเราซื้อเพราะเรามีความรู้เพิ่มขึ้น และที่ภูมิใจก็คือคนนั้นซื้อคนนี้ซื้อเพราะเราเป็นตัวแทนที่ส่งต่อเรื่องราวได้ดีถูกต้องไหมครับ ปรบมือหน่อยได้ไหมครับ เราเป็นตัวแทนที่ดีเราสามารถนำความรู้เรื่องเล่าไปถ่ายทอดบอกเขาได้ คำถามที่อยากให้ทุกคนมองดูว่าเราซื้อเพราะอะไร แล้ว กลับมาเรื่องที่ผมเริ่มพูดตอนนี้คือ2บวกซ่อมห้าง จุดของมันนะครับ point pain มัน pain point มันเนี่ยเราจะซื้อเพราะอะไรครับ ลูกค้าจะซื้อเพราะอะไรเราเคยมองจุดนี้ไหมครับ เพราะว่า กลับมาเรื่องเบียร์อีกครับ เราไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ตอน5 โมงได้ไหมครับเซเว่นโลตัส
ไม่ได้ครับไม่ขาย
ไม่ได้มีตังค์เขาก็ไม่ขายให้ อันนี้เป็นความเจ็บปวดของลูกค้าเรานะครับ ปีนี้จะซ่อมห้างอยากจ่ายเบี้ยแพงมิตรแท้ไม่รับที่อื่นไม่รับ เราเคยมีตังค์แต่ซื้อไม่ได้ไหมครับ อันนี้เราควรโฟกัสเรื่องนี้เรื่องว่าเกิน5 ปี เยอะไหมครับลูกค้าเราเพียงอยากรักรถอยู่ และบางคนเป็นลูกค้าที่ชอบเปลี่ยนรถใหม่ 5-6 ปีขายทิ้งเขาอยากมีใบ cert การันตีแน่ๆเลยว่าเขาเก็บใบประกันภัยเนี่ยซ่อมห้างทุกปีเก็บไว้ผมเคยเจอลูกค้าคนหนึ่งเขาเก็บไว้ทุกปีเขาบอกเขาจะไม่ขายรถ เป็นการ confirm การันตีว่ารถเขาเนี่ยถ้าเกิดการชน เกิดการสินไหมมาจริงข้างในเป็นของแท้ทั้งหมดนะ ถูกต้องไหมครับสีไม่ต้องกลัวว่าไปจอด2 ปีแล้วมันจะขึ้นเป็นแผ่นเพราะผมทำสีกับห้างโอเคไหมครับห้องอบดีๆงั้นเขากังวลเรื่องนี้นะครับเลยอยากซ่อมห้าง ความกังวลอีกเรื่องหนึ่งร่วมจ่าย บางคนเป็นฝ่ายถูกด้วยซ้ำ ผมเจอลูกค้าคนหนึ่งเป็นฝ่ายถูกแท้ๆมิตรแท้ให้จ่ายด้วย เขาทำซ่อมอู่ไว้นะครับแล้วต้องการเข้าห้างอะไรเขาของแท้ ความรู้สึกคือว่าของของผมเป็นของแท้คุณถอดเอาไปและเอาของปลอมมาใส่ทำไม รู้สึกแบบนี้ไหมครับถ้าเราเป็นเจ้าของรถ ไม่ไว้ใจ อู่นอกเครืออู่ในเครือบางคนทำเสร็จไปถามในโพสต์ในกลุ่มไปถามตัวแทนถามตัวแทนคนที่หนึ่งเสร็จแล้วไปถามเพื่อนคนที่สอง เพื่อดูว่าคำตอบตรงกันไหมอู่ทำไมเก็บ1,000อ่ะอู่ทำไมมีค่าเพิ่มตรงนี้ไม่ไว้ใจ เพราะอู่กับห้างศูนย์ในความน่าเชื่อถือต่างกันนะครับ งานไม่ดีอันนี้เจอบ่อยมาก แป๊บเดียวสีร่อนผมเพิ่งเจอลูกค้าข้างบ้านคนหนึ่งมาบ่น แล้วเดี๋ยวว่าพฤศจิพอมีโอกาสมาคุยกันว่าจะเอาเบี้ยมาเช็คเพราะว่า เขาเป็นฝ่ายผูกแล้วไปซ่อมปุ๊บอู่ทำสีให้ไม่ดีแล้วก็ไม่สบายใจไม่กล้าตำหนิอู่แล้วก็ต้องเซ็นรับรถกลับมานะครับงานไม่เรียบร้อยงานไม่ดีมาตรฐานอยู่ที่ไหน ตามราคาตามอารมณ์ช่างหรือยังไงบางอันอู่เป็นอู่ที่งานน้อยก็ใช้ช่างเหมามาทำแล้วก็เหมากลับบ้านไปก็คือเคลียร์งานไม่ได้ ฉะนั้นการเข้าศูนย์คือทางเลือกที่สบายใจที่สุดตัดความกังวลไปทุกอย่างไปหมดเลย คุยไปคุยมาเจอแต่ปัญหา เดี๋ยวส่วนต่างบ้าง เวลาคนเข้าศูนย์น่ะรู้แค่อย่างเดียวเองวันไหนรับรถ ถูกต้องไหมครับ ไม่ต้องรู้เลยว่าส่วนต่างคืออะไรเท่าไหร่ยังไงนอกจากคุณมีตัวเสียหายที่ประกันภัยไม่รับผิดชอบเช่นน้ำมันเครื่อง เหล่านั้นก็คือปัญหาทีนี้เรามาดูการแก้ไข มิตรแท้ประกันภัยเนี่ยมองเห็นแล้วพัฒนาศักยภาพมาเรื่อยๆแล้วว่าลูกค้าเราเนี่ยมีความต้องการแบบนี้เกิดปัญหาแบบนี้ เราจะแก้ไขอะไรให้เขา หลายๆ product ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของปัญหาลูกค้าไม่ว่าจะเป็นป.1 หนึ่งเดียวนะครับ รวมทั้งวันนี้ก็มีตัว2บวกซ่อมห้างเข้ามาซ่อมศูนย์เข้ามา แล้ว วานนี้เห็นเล่นเกมเรื่องเกมคาหัวใช่ไหม หลายๆคนไม่รู้จักนะครับว่าคุณอมรทิพย์จันทร์ศรีชวรานี่เป็นใครนะครับท่านเป็นประธานนะครับกรรมการแล้วก็ มีความสามารถที่โดดเด่นมากเรื่องคณิตศาสตร์ท่านเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยหรือที่เรียกว่า actuary นะครับ ความสามารถเนี่ยเคยเป็นถึงนายกสมาคมนักคณิตศาสตร์ประกันภัยแห่งประเทศไทยเกือบ8 ปีและทุกวันนี้ก็ยังดำรงตำแหน่งที่สำคัญในกองทุนในหน่วยงานที่เกี่ยวกับประกันภัยเช่นชมรมวินาศภัยไทยหรือไม่ก็กปภ.บริษัทกลางเป็นต้นนะครับเหล่านี้คือการคิดคำนวณ Product ออกแบบมาให้ ลูกค้านะครับได้สิ่งที่ต้องการหลากหลายเหมือนที่ผมเริ่มต้นด้วยให้คนเข้าใจง่ายก็คือเมนูอาหาร นะครับมีความหลากหลายหรือกลับไปเมื่อวานที่ว่าอาหารค่อนข้างเผ็ดไปคนในโต๊ะก็กินไม่ค่อยได้ เราสร้างความหลากหลายจากคนที่เข้ามานะครับโดยตัวแทนต้องศึกษาและรู้ ว่าเรามี product อะไรให้เขาบ้าง2บวกซ่อมห้างเป็นตัวตอบโจทย์ที่ ทุกคนควรจะรู้ตั้งแต่วันนี้แล้วก็เริ่มใช้ศึกษา เรามีทั้งหมด2แผนก็คือ Gold นะครับและ Platinum ผมจะคุยข้อเด่นมันอย่างเดียวแล้วกันไม่ใช่อย่างเดียวนะ มีหลายอย่างก็คือว่า เราไม่ต้องถ่ายรูป และก็รับได้ถึง10 ปีนะครับเบี้ยเป็นเบี้ยสำเร็จรูปบอกเบี้ยได้ง่าย ปิดการขายได้เร็วนะครับไม่ต้องถ่ายรูปรถ และก็ ทำผ่อนได้เรามี2แผนให้เลือกแบบนี้นะครับ มีส่วนลดอย่างที่เคสที่เมื่อกี้เพิ่งพูดกันไปเรื่อง2บวกเราก็จะมีส่วนลดต่อปีให้ด้วย ต้องให้เข้าใจชัดเจนนะครับว่าส่วนลดเราเนี่ยได้ให้เนี่ย ไม่ใช่ส่วนลดของประวัติดี นะครับเป็นฝ่ายถูกเคเป็นฝ่ายถูกอย่างเงี้ยลูกค้า complain กลับมาทำไมไม่ได้ส่วนลด ส่วนลดนี้แจ้งว่าเป็นลดไม่มีเคลมนะครับ ไม่นับว่าถูกผิดถ้ามีเคลม จะไม่ได้ส่วนลด ความคุ้มครองก็ตามนี้เลยนะครับผมเอามาให้ดูให้รู้เฉยๆแต่ว่าหน้าที่ในการศึกษาเริ่มต้นเพื่อจะขายเนี่ย เพื่อจะไปต่อในธุรกิจและเพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดเมนูที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเราเนี่ยก็คือเป็นหน้าที่ของตัวแทนเรา นะ และหลายคนอาจไม่เคยสังเกตพอยต์เล็กๆตรงนี้นะครับ เรามีความคุ้มครองรับผิดชีวิตนะครับ เราไปชนชาวบ้านเขาเจ็บเขาตายเนี่ย ถ้าซื้อเบี้ยเพิ่มอีก400 บาทจะคุ้มครองที่ 700,000 จ่ายเพิ่มอีก 1,000 บาทจะคุ้มครองที่1 ล้านฉะนั้นถ้าเราเจอลูกค้าที่ ค่อนข้าง สายตายาวมากเลยค่อนข้าง เบี้ยถูกอยู่แล้วเรามีการแข่งขันอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าลดเบี้ยให้เพิ่มความคุ้มครองไปนะครับจะดีกว่า ก่อนที่จะเริ่มลงลึกในถึงการเสนอขายผมอยากให้ทุกคนเข้าใจลงให้ลูกค้าเข้าใจด้วยว่าเรามีหลักเกณฑ์เงื่อนไขอะไรที่มันจำเป็น ทั้งเราเองต้องตระหนักและเข้าใจและก็ส่งต่อเรื่องเล่าให้ลูกค้ารู้ให้ได้นะครับ ผมมีคำถามตามรูปนี้เลย รถชนเสาไฟ ถ้าลูกค้าคนนี้ซื้อ2บวก คุณคิดว่าเขาจะโทรหาใครครับ
ตัวแทน
โทรหาโทรด่าครับ
ตัวด่า
โอเคครับเคลมไม่ได้ เขาจะโทรด่าตัวแทนครับ เอาอะไรให้เขา ให้แล้วทำไมไม่บอก เบี้ยถูกพี่ทำไปเลยตัวนี้หนูแนะนำ ผมย้ำอีกอย่างนึงนะครับตอนซื้อเขาจำได้ รถชนมา 3-4 เดือนจำไม่ได้ ผมเคยมีเคสหนึ่งสามีเขาโทรมาว่าผม ภรรยาซื้อป.1 แบบดีดักเพราะต้องการประหยัดไป สามีโพสต์เฟซด่า ประกันอะไรวะด่าแรงกว่านี้ เสียตังค์ซื้อประกันแล้วยังต้องมาเสียตังค่าดีดักอะไรไม่รู้อีก 4,000 จดไว้นะครับ จดไว้ให้เขาพิมพ์มาเราแคปภาพไว้ก็ด้วยส่วนหนึ่ง แล้ว2บวกเนี่ยถ้าไม่บอกอธิบายรายละเอียดเขาเนี่ย มันจะมีคำเดียวเองทำไมไม่บอก เราก็สวนกลับเลยทำไมไม่ถามล่ะโอเคนะครับ ทำไมไม่บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้งั้นผมพาไปดู detail ก่อน ใครที่ควรขายประกัน2บวกให้เขาลงไปถึงปุ๋ยด้วยเนาะ ข้อแรกเราดูเลยว่า รถไม่ถึง10 ปี สบายใจจากความกังวลเมื่อกี้โดยเราพยายามพูดถึง pain point ถึงจุดที่เขารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับรถคุณอยากขายเปลี่ยนอะไหล่ไปไม่สบายใจไปซ่อมแล้วทะเลาะกับอู่เข้าศูนย์หมดเลยถึงเวลารับรถอย่างเดียวจ่ายตังค์ อู่บริษัทประกันภัยจ่ายตังค์ให้ รถที่ควรขายนะครับใช้ในเมือง มีกล้องวงจรปิดเยอะแปลว่าเคลมได้ข้อแรกนะครับ อยู่ในเมืองไม่ใช่อยู่ตามบ้านนอกข้อ2คือ วิ่งใกล้ๆใช้งานรับส่งลูกในเมือง กล้องเยอะกล้องรถกล้องร้านเต็มไปหมดนะครับเพราะว่าอะไรครับวิ่งทางไกลมีโอกาสโอเคไม่มีกล้องอย่างแรกข้อ2นึงมีโอกาสหลับในลงข้างทาง แล้วมันเคลมไม่ได้นี่คือ2บวกที่มีปัญหา ข้อที่3ควรจะมีที่จอด ไม่ใช่ป่าไม่ใช่สวนนะครับบ้านอยู่ในเมือง บางคนไปจอดเรามีเหมือนกันเพราะอยู่มาหลายจากเรื่องเล่าตัวเองบ้างเรื่องเล่าคนอื่นบ้างจอดไว้ใต้ต้นมะม่วงบ้านตัวเองทำหนึ่งเดียวนะครับก็เกิดปัญหา ผมก็ไม่ไปถามเราว่าทำไมไม่ถามนะเวลาเขาถามทำไมไม่บอกนะ ชนรั้วชนเสาอย่าเอามาทำนะครับถ้าเอามาทำทะเลาะเสร็จเลยว่าแต่วันแรกคุยกันว่าเนี่ย ตัวอย่างรูปแบบนี้แบบนี้จะเคลมไม่ได้เสียเวลาคุยสัก5 นาทีนะครับ แล้วก็ จอดรถไว้ จอดหน้าบ้านไม่เท่าไหร่ นะครับบางคนนี่รู้เลยว่าบ้านตัวเองเนี่ยจอดใกล้ร้านอาหาร จอดใกล้ถังขยะเปอร์เซ็นต์ในการที่หนูจะเข้าไปที่รถค่อนข้างสูงหรือคนที่ไปต่างจังหวัดบ่อยเอารถจอดทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ถูกต้องไหมครับก็จะเจอปัญหานี้ค่อนข้างเยอะ แล้วเขาต้องรู้อะไรเพิ่มอีกไหม มีโอกาสแล้วได้คุยแล้ว เอาข่าวมาคุยก็เรื่องเล่าที่มันเกิดเหตุมาใกล้ๆตอนนี้อะไรดังสุดครับเรื่องนี้
ถนนยุบ
ไม่เรื่องเขมรนะเอาเรื่องนี้ครับถนนยุบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ออกเต็มไปหมดเลย พอไม่ยุบอันนี้เขาก็ไปหาข่าวย้อนหลังมาว่าที่ผ่านมาที่ไหนยุบกันบ้างนะครับ ถนนยุบคุ้มครองไหมครับ ทำไมช้าจังเลยอ่ะตอบถนนยุบคุ้มครองไหมครับรถป2บวก
ไม่ไม่ไม่
ไม่ แล้วก็ น้ำท่วม2บวก
ไม่คุ้มครอง
ถ้าตีคูณพอคุยกันได้นะครับ
ตีปืนไม่ขายแล้วไม่รับแล้ว
หมากัดนะครับ
ไม่
แล้วก็ป้ายหล่นใส่
ไม่
เรามองที่ผมเล่าเมื่อกี้ทุกอย่างเนี่ยเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้ไหมครับ
ขึ้นได้
ครับเรามีโอกาสดึงเข้าไปหาป.1แล้วนะใช่ไหมครับถ้ามันมีโอกาส เราก็มีโอกาสนะครับ อันนี้คือรายละเอียดต่างๆที่เราต้องบอกลูกค้าไป แล้วภาพความรู้สึกของคนเนี่ยที่ต้องการคือแบบนี้ ใครเคยเอารถเข้าไปซ่อมแล้วเดินรอบรถแล้วไม่สบายใจต้องเซ็นรับรถกลับบังคับจากอู่ ศูนย์ไม่มีนะครับใช่ไหมครับถ้าเข้าศูนย์ศูนย์ก็มีปัญหาเหรอ ไม่มีนะครับศูนย์มาตรฐานเขาค่อนข้างดีกว่าอันอย่างน้อยผมว่าดีกว่าอู่ค่อนข้างเยอะ เอารถไปเอารถกลับแบบนี้รู้สึกว่ารถเรามันมีค่าที่สุดอยากให้มันคงสภาพแบบนี้ตลอดนะครับ ไปรับรถแล้วเหมือนรถเราอยู่ศูนย์ตลอดเพิ่งออกมาเนี่ยมันสบายใจ ก็เลยเป็นเรื่องที่เอาแนะนำกันนะครับว่า2บวกซ่อมห้างน่าขายมาก แล้วผมก็เอาเรื่องมาให้ทุกคนแค่รู้นิดเดียวนะครับที่เหลือทุกคนต้องเริ่มจะศึกษา และถ้าคุณรักมีความสุขกับการได้นำสิ่งดีๆบอกเขา การที่เขาขอบคุณมีกี่ครั้งครับลูกค้าถือกระเช้ามาให้ ผมมีเคสหนึ่งลูกค้าของตัวแทนทีมงานตอนนี้ผมทำสำนักงานให้เขา ลูกค้าเข้ามาซื้อ2บวกเพราะที่เก่าเป็น2บวกก็ขอพูดเหมือนเดิมซื้อ2บวกเหมือนเดิม ตัวแทนแนะนำมิตรแท้หนึ่งเดียวให้เขา ขากลับ เขาโชคร้ายแต่ตัวแทนโชคดี ทุกคนโชคดีหมดเพราะเราได้มีความรู้แนะนำเขาเขาลงข้างทางหลับในคนต่างจังหวัดปิดโรงงานกลับบ้านทียาวๆรถเสียหายสภาพคืนซาก เขาขอบคุณตัวแทนด้วยการเอากระเช้ามาให้บอกว่าเขาไม่ต้องผ่อนกุญแจ เคสนี้เราทำสินใหม่แล้วก็จ่ายเต็มทุน ก็ถ้าเรารู้ และเราเริ่มวันนี้ และเรารักกับงานที่เราทำด้วยความสุขว่าเราสามารถส่งต่อเรื่องเล่าแบบนี้ได้มันก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขกับงานเหล่านี้นะครับ และถ้าใครอยากหา2บวกใช้ ง่ายๆครับ ในบอทตามนี้ครับพิมพ์2บวกก็จะ ซ่อมศูนย์ซ่อมห้างก็จะเจอคำตอบผมได้ว่าภาษาไทยเรื่องอังกฤษผมทำคำคล่อมมาเยอะสุดท้าย ผมเป็นคนขี้เกียจผมพิมพ์ง่ายๆคือ2บวกบวก นะครับ2บวกบวก2อันมันจะเป็นเพิ่มพูนแผนปกติที่เป็นกราฟที่ดูง่าย2บวก3ตัวจะเป็นซ่อมห้างสวัสดีครับจบแล้วครับ เอาอยู่ก่อน
มีคนช่วยเก็บเวลาให้ด้วย
เหลือ2เหรอ
จ้า
เมื่อกี้ดูว่าหมดแล้วพอ
อยู่ด้วยกันพี่อยู่ด้วยกันเราบวกกัน
อ้าว ไม่เป็นไร พี่เลี้ยง
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ข้างล่างเต้นเลยครับนำได้เลย
เซเว่นเปิดแล้วเซเว่นเปิดแล้ว
ช่างภาพ
เข้าใจนึกว่าช่างภาพ นึกว่าบอกว่าสู้ๆเหรอคะ
นึกว่าชื่นชม
อ้าวเพราะฉะนั้นส่งสัญลักษณ์ให้ใครต้องเข้าใจว่าคิดเหมือนกันนะ
อาป๋าอยู่ไหนยิ้มหวานยิ้มหวาน
พี่ก้องไปมาบ้างเลยอ่ะไม่มาเลยพี่ก้อง
นานๆจะเห็นไอโอยิ้มสักทีนึงนะ
รู้สึกว่าผมกว่าเดิมเยอะเลย
อ่ะ วันนี้ เทียบกับเมื่อ2 ปีที่แล้ว วันนี้โอเนียนขึ้นเยอะ แต่ว่าวันนี้ วิธีนำเสนอของคุณเนี่ย ความซับซ้อนที่คุณสร้างขึ้นมา กับความซับซ้อนที่คุณตีโจทย์และอธิบาย วันนี้มีเหตุมีผล สำหรับผมนะ เพราะผมมองออกว่าตั้งแต่คุณเริ่ม เมนูอาหารมาเนี่ย ผมดูภาพออกว่าโจทย์มันมายังไง แล้วผมเดาทางออกว่ามันจะไปจบตรงไหนแต่ไอ้ที่เซอร์ไพรส์ก็คือไอ้ตัวหลังเนี่ยที่หนูกัดป้ายหล่นใส่ ไอ้พวกนั้นคือ image ที่ผมไม่เคยเห็นจากคนอื่น กระบวนการทางความคิดของโอเนี่ยตีโจทย์เนี่ยวันนี้ซับซ้อนแต่เข้าใจได้ แต่ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือที่คุณใช้อ่ะไอ้พวกนี้เกินครึ่งห้องใช้ไม่เป็น จริงป่ะ แว่นขยายก็เคยโอก็เคยสอนแล้วนะ แล้วเคยทำไหมแว่นขยาย
เคย
ฮะ
เคย
ก็เองคนเดียวนั่นแหละคนอื่นกูไม่เคยเห็นใครทำเลย ยังใช้ไม่เป็นแต่วันนี้คุณตีโจทย์ไม่เร็ว มาพลาดท่าอีตอนท้ายนี่แหละแม่หายไป2 นาทีมึงเลยโดนตัดไป1 คะแนน
พี่ผมพี่ผมพี่ผม
เองแทนที่เองจะได้15เองเลยเหลือ14
ไม่เป็นไรโอ แสดงว่าผิดจานคะอาจจะ
อ้าวแต่จริงๆวันนี้ต้องชมโอเพราะว่า เรื่องตีโจทย์ในแนวคิดตัวเองต้องคิดก่อนนะ โอเป็นคนที่มีความคิดซับซ้อนข้อที่1ข้อที่2เขาเป็นวิศวกรไฟฟ้าเพราะนั้นเวลาเขาคิด หัวมันเหมือนประจุไฟฟ้าเลยปุ๊บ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  แล้วเวลาคุยยิ่งตอนกินเหล้าแล้วยิ่งซับซ้อนอีก ฟังจากมันมาคุยเมื่อคืนนี้ชาวบ้านมาตรงๆเนี่ยโอ้โหไอโอแม่งข้ามหัวไป3ช็อต4ช็อตแล้ว ไอ้นี่คือ กระบวนการทางความคิดซึ่งพวกเราไล่กันไม่ทัน เพราะฉะนั้นแนวคิดของโอวันนี้คุณตีโจทย์ เริ่มมีประกาย แนวคิดนะว่าโจทย์ยากๆสร้างให้มันเข้าใจได้ง่าย อันนี้วันนี้ขอชมเรื่องนี้เยอะๆแต่ขอติอย่างเดียวเมื่อเช้าเองปล่อยกูทำงานคนเดียว เนี่ยเตะเรื่องเนี้ย นะแทนที่ข้าพเจ้าจะนั่งเฉยๆมาเบ่งใส่พวกคุณแล้วก็อ้าวคนต่อไป อ้าวคนต่อไป
ถ้ามีมือรองใช่ไหม
อ้าว ไหน ไอ้หนิงดีกว่าไอ้หนิงดีกว่า อย่าให้จาวิจารเลยไอ้จาวิจารแล้วหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็พูดไปเดี๋ยวยาวอีกนะ เดี๋ยวตกดึกมาตูน
บอกก่อนนะโอ ในวงเราพวกกัน แต่ตอนนี้
ถ้าเริ่มแบบนี้รู้แล้ว
อยากจะบอกเลยว่า โอโคตรมีของดีเลยอะ แต่เราอะหูฟังไม่ถึง จริง วันนี้พี่นั่งตั้งใจฟังนะเพราะว่าอยากให้โอเอาของของเขาออกมาให้พวกเราฟังให้ได้ วันนี้อาจารย์หญิงบอกแต่ว่าหนิงเริ่มฟังโอเข้าใจ จริงเหมือนที่อาจารย์พูดเลยเพราะว่าโอเขาจะชอบโปยโปยโปยมันใช้ความคิด แล้วเราอะคิดตามแล้วเขาค่อยๆเปิดเผยออกมานี่คือโอ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละบางคนถ้าเราฟังโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือมันก็จะถอดตรงปึ้งปึ้งปึ้งเลยถูกไหมแต่ของเขา ลีลามาก่อนเล้าโลมก่อน นี่ทำงานโอเลยเขาเลยเขาศิลปิน นะคะถ้างั้นโอเนี่ยเป็นผู้ให้แล้วอยากให้โอทำแบบเนี้ยให้พวกเราเรียนรู้ไปอีกขอบคุณโอนะคะ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะชื่อจริงชื่ออะไร
คะ
ชื่อจริงชื่ออะไร
ณัฐ พงศ์
เรียกถูกแล้ว
ไอ้พูดถูกแล้วนะ โอเคเจอกันเย็นนี้แช่อยู่
ขอบคุณทุกคน